มันแบบนี้จักปีได้แม่เจ้าเฮ็ดมารับจ้างหอยซิน
ก็ได้ประมาณเฮ็ดอันแบบว่าเป็นหลักเป็นมั่นคงเลยได้3-4ปีเลย
โอ้สามสี่ปีก็คือรับจ้างเนาะแต่ถ้ามีทุนนี่ก็อยากเฮ็ดเป็นของเจ้าของ
แม่น แม่น
อืมแต่ว่าเฮ็ดของเจ้าของนี่พื้นที่นี่ก็เฮ็ดกับเพิ่น
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้ให้เสียค่าจ้างค่าหยังบ่
บ่
คือว่าเฮือน กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะอ่ามื้อนี้ก็ยังอยู่กับตู้คำปันสุขคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่าตู้คำปันสุขก็ยังอยู่ที่เดิมที่เก่าเนาะมุมเก่ามุมเดิมพี่น้องเอ้ยอ่า
เพิ่มเติมก็มีตุชิดเข้ามานำพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่มเติมมีตู้ซิดเข้ามาคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดยสบายดี
ไปนำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
ยังยัง ยังอีก
ยังบ่เอิ้นกันมาอยู่
ยังอีกยังน้องตะ
สบายด
แล้วก็
ี
บี้โดย
มี
น้อง
ตูบี้สบายดีสบายดีพี่น้อง FC
น้องตุบี้มา อ่า
อ่า
ตู้คำ
โดย
มื้อนี้เป็นงานของ
น้องตุบี้เฮา
น้องตุบี้เพราะว่าทีมงานปันสุขเฮานี่
โดย
ทีม
แหละ
มา
งานปันสุขเขาเลย
ปันสุข
ปันสุขให้
ไม่ว่ากินนี่ก็
คนที่ทุกข์ยาก
ยั่วให้คนให้อีกกินนี่ก็
เฮากับบ่ได้ตั้งใจได้ตู้แม่น
บ่ได้ตั้งใจชุดแท้สิเฮ็ดตลกเนาะ
แม่นเฮากับสุดที่
แม่นสุดใจเสียแต่แล้ว
ถึงตลกเฮากับบ่ได้ว่าแบบว่าเฮ็ดอันอันเฮ็ดลิ้นเฮ็ดหัวได้เฮาก็จริงจังพี่น้องเอ้ย
แม่น
จริงจังอยู่พี่น้องเนาะแต่เพียงแต่อยากเฮ็ดให้
โดย
คนเบิ่งคนฟังก็อยากให้เฮฮาไปนํเนาะ
แม่นก็บ่อยากให้โศก
โดยโดย
อ่า
เศร้าอะไรเกินไปเนาะตู้
อ่ะแต่
เฮาก็ต้องมีตลกแล้วก็
เมื่อกี้ก็เฮาก็เห็นน้อยเห็นน้ำตาเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
อ่า นี่เปิดอีกคลิปนี่นี่แนวไหนเจ้าสิสะพายไปอีกอันนี้นะให้
ยัง
เฮ็ดอะไรแบบไหน
เซอร์ไพรส์แม่เพิ่นเลยตู้
อื
จะให้แม่เมื่อกี้
ม
เซอร์ไพรส์แม่
นี่ลูกได้รางวัลเนี่ยวันนี้แม่บาทนี่
แม่น
ให้ให้รางวัลแม่บัดนี้เนาะ
รางวัลรางวัลของคนขยันคน
ลูกคนมันเอาคนสุชีวิตคือเพิ่นเพิ่นก็ลำบากคือกันเนาะ
สู้ชีวิตแม่นคนดุคนมัน เพิ่นก็ แม่นเพิ่นลำบากมาถือว่าหลายปีแล้ว
เบิ่งว่า
อ๋อ
เฮายังบ่ได้เว้าหยังให้ค่อย คือชาวบัวใช่เนาะ
เพิ่นก็ให้เลยแม่น
แม่น
ก็ก็ทับมารถ
น้ำตาแตก
นั่นแหละคือแบบว่าความเพิ่นลำบากความบ่มีเนาะ
แม่นเจ้า
แม่น
ครูสตรีแล้วบอกอีก
บอกเนาะพี่น้องเนาะเอา
บ่แม่นจับไม้ล้างกล้องมาจากเจ้านี่
เนาะ
อ่ะเพิ่นก็คือสิดีใจหั่นแหละ
บ่แม่นเนาะพี่น้อง โดยเพิ่นก็แบบว่าคล้ายๆ แบบตื่นตามใจดีใจเพิ่นก็บ่เคยได้แบบนี้หั้นนะตุ
แม่น โดยโดย
อืม
ไปซะ
กลับไป
โดย
เข้าไปหาทางแม่เพิ่นแล้วเนาะ
ไป
อ่ะ
ยัง
ยัง
เอาเอา
ยังยังกล้อง
อ่ะสบายดีตู้
เออสบายดีพี่น้องสบายดี
อืมอยู่กะนอกเมืองอีกแล้วนี่เนาะ
อยู่นอกเมืองพี่น้องเนาะ
อื ม
แต่ว่าตอนนี้นี่คลิปสองไงเนาะ
เลย
คลิปสองนี่อ่ากินนี่เสื้อร์ไผ่น้องแป้งเนาะ
เลย
อ่าน้องแป้งเสื้อร์ไผ่ไปเรียบร้อยมันนี่แม่บ่บัด
เห็นน้องตัวเดียวแม่เนาะ
เสื้อร์ไผ่แม่บาด
เสื้อผ้ามีรางวัลให้แม่อีกพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่เพิ่นคือว่าซอยคนถืออยู่ในคอยเบิ่งนี่เนาะ
แม่นบ่ตู้
ถ้าที่ว่าคนที่ว่าเพิ่นแบบว่า เขาเอิ้นไปได้แบบทุกข์ยากอาลีนะสู่ชีวิตอาลีแหละ เขาจะหูจักคุณค่าในบางสิ่ง
แม่น
ว่าจะเป็นเงินคำหรือวัตถุ เขาได้มีคนเอาให้เขาปุ๊บนี่มันจะการดีใจมันบ่งบอก
สื่อออกทั้งน้ำตาเลยเนาะ
สื่อออกเลยพี่น้องเนาะมันบ่งบอกว่าสมัยลูกนี่นี่มันดีใจเลยก็
อืม
ตื้นตันใจแฮงเนาะ
โดยโดย
ประมาณนั้นแหละ อ่า
อืมไปซะไปหาแม่เพิ่นไปไป
ประมาณนั้นเนาะ ไป
ไปโมเมนต์ที่พูดในตู้เอ้ย
อยู่พี่อยู่นี่บ่เอาเอาคือว่าเอาซื้อกระซามมา
มา กระชามาเอาลงมาเลยบ่ตุ
แม่เอาลงมาเลยได้ไปแต่ว่าขอย่อผู้เดียวบ่ได้เด้นี่
มาเลยบ่ตุ
นักเติบไว้
กระซามเนาะเพื่อมาให้เพิ่นเฮ็ดอ่าซีน
ยัง
ยัง
ยังบ่มาหิวน้ำกันอยู่นี่
เนี่ยกระซามใบบากไงพี่น้องเอ้ย
กะละมังบ่
กระมัง
เพราะว่าเพิ่นอยาก
เราบ่ได้ติดหยังนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า
อ่ะไว้นี่ก่อนเนาะอ
เพิ่นไปเฮ็ดอืา
ม่
สู้ชิดเพิ่นพี่น้องทำทำมีงานเนี่ยเราก็ชวน
ชิ้น
ซีน
เอา
จักใบอันนี้เบิ่ง
อ่ะกลับไปหามาก่อนเด้อ
สอง
อืม
สี่หกใบได้ทุกคำ
หกใบบ่โอ้ยนั่งถ่ายเนาะเอาสบายดีน้องแป้งสบายดีแม่น้ำเนาะอืมจักใบก่อนจะนำเมื่อกี้
แม่ ฮะ
หกใบโอ้กระมังเนาะ
เพื่อนเพื่อนจะบ่ทางหลัง
บ่
โมเมนบ่
บ่แม่นเนาะเพื่อนเพิ่นอยู่อีกทีหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมนั่งนั่งตุ๊
นางบ่คัดฮัตตมาดใช่แล้วบ่
กระตมาใส่เลยเนาะเป็นหยัง
อืม เฮาก็สิมีวิวแบบถ่ายเบิ่งได้แบบสิมีอันอุอุจจาระงัวควายอยู่แถวนี้เนาะนี่
หมองนั่งบ่นี่นี่ บ่เป็นหยังเนาะนี่เออ
เดบอนนี่นี่โอ้หญ้าก็บ่งามหนึ่งปุ๋ยดีพี่น้องเอ้ย
ปุยดีปุยดี
ปุ๋ยธรรมชาติเนาะ
แมน
กลัวฮอดปุ๋ยโปรแมนอีกได้นี่นะ
อืมเอากระมังมาให้น้ำเหมยเนาะผู้หกใบ
กาแขอีกได้อหั่น
กาแขโอ้พี่น้องเลย
อันนี้ฮะ อืม
อืม
ปูกับปูถึกบ่อนแท้
เป็นธรรมชาติดีเนาะบ่เป็นหยัง
แมนแมน กระมังนี่ก็ใส่ใส่เนื้อเลยเนาะแม่นเนาะแม่นบ่
อ่ะ
ใส่น้ำก็ได้
ใส่น้ำก็ได้
แม่นใส่เสื้อผ้าก็ยังก็ได้
สบายดีสบายดีอ่ะน้องแป้งอ่ะแม่น้องแป้งเนาะอืมเป็นอะไร
ได้เบิด
ดีใจเนาะ
งอนโตกู
เป็นยังตู้บัดนี้
ดีใจจนให้เขาได้กินนี่เนาะ
อืมโดย
เมื่อกี้น้องแป้งดีใจเนาะเราบ่เคยมีบ่เคยได้เนาะเออดีใจ
บัดนี้เฮ็ดให้ไผดีใจบัดนี้
สิใส่คลิปนี้สิมีน้ำตาอีกไปจักตัวเว้ย
จากนี้เฮ็ดให้แม่บ่แม่ก็คันแม่คันแม่ดีใจลูกก็สิดีใจน้ำแล้วกินนี่ก็ยัง
อืม
แมน
ลูกดีใจแม่ก็ดีใจน้ำอีก
อืม
อ่าเนาะ
อืมได้ได้บ่ได้ห้อยสิ้นต่อแล้วบ่
ก็ฮ้อย
อ๋อ
อืม
ห้อยแต่ละมือนี่อันแม่น้องแป้งห้อยนี่
นั่งนู่นโว้ดู
ดนเติบบ่แต่ละมือนี่ฮอดจักโมง
จังบ่เบิด
ก็ช่วงว่าหกโมงเริ่มเฮ็ดหกโมงก็ประมาณสิบเอ็ดโมงกลางคืนพู้นแหล้วเมื่อได้เมื่อ
หกโมงเช้า
โดย
ว้าโธ่
อ่า มันเกินครับไอ้ไอ้ที่เพิ่นว่าสิบสองชั่วโมงมาจักอันนี้เกินบ่
หกโมงเช้าจนฮอดสิบเอ็ดโมง
แม่น
กลางคืน
แม่น
ได้มือเท่าไรบัดนี้รวมกันสองแม่ลูก
ก็ ก็หกเจ็ดสิบ
หกเจ็ดสิบพัน
อืมร้อยบาทตู้เอ้ยได้มือละร้อยบาท
ร้อยกว่าบาท เนาะ ร้อยกว่าบาทเนาะ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
แม่น
เฮ็ด
บางมื้อก็จนบ่ายพู้นแหล้วเที่ยงคืน
โอ้ เฮ็ดมามันแบบนี้จักปีแล้วแม่เจ้าเฮ็ดมารับจ้างหอยซิน
ก็ได้ประมาณเฮ็ดอันแบบว่าเป็นหลักเป็นมั่นคงเลยได้3-4ปีเลย
โอ้สามสี่ปีก็คือรับจ้างเนาะแต่ถ้ามีทุนนี่ก็อยากเฮ็ดเป็นของเจ้าของ
แม่น แม่น
อืมแต่ว่าเฮ็ดของเจ้าของนี่พื้นที่นี่ก็เฮ็ดกับเพิ่น
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้ให้เสียค่าจ้างค่าหยังบ่
บ่
คือว่าเฮือนนี้เป็นเฮือนของอันน้องสาวเจ้าบ่
เออ
แม่นเรือน
น้องสาวแท้ๆนี่
แม่น
อื
อืม
เรือนของแม่นี่แหละ
ม
และสมมุติมีทุนนี่สิบ่ผิดบ่เถียงกันบ่แบบว่าย้านว่าไปญาติลูกคงลูกค้าน้องสาวหั้นนะ
บ่
อ๋อคือได้คุยกันแล้วบ่
บ่บ่เนาะ
แม่น
ขอแต่ว่าน้องมีทุนเนาะ
อืม
แม่น
เพิ่นก็ช่วยกันดึงกันเฮ็ดไปหั้นแหละ
อ๋อโดยเอื้อยได้เพิ่นเป็นเอื้อย
อืม โอ้เป็นเอื้อยบ่
แม่นแม่นเพิ่นเป็นเอื้อย
โอ้นี่ก็คือหมองนี่คือเป็นเฮือนแบบตระกูลที่บ่
แม่น
เฮือนเหงาเฮือนพ่อแม่
แม่น
โอ้แต่ว่าทางแม่นี่ย้ายออกจากนี่แม่นบ่ไปสร้างครอบครัว
แม่เพิ่นก็อยู่นี่แม่น่ะ
บ่บ่ถึงเจ้านี่หมายถึงเจ้านี่นะ
เออ อยู่เรือนมูล
อืมคือเพิ่นนี่ไปอยู่เฮือ้นมูลในตุ
โอ อืมไปอยู่เฮือนมูล
แม่น แม่นคือว่าพ่อได้สามมื้อนี้เพิ่นไปไส
พ่อเพิ่นเสียน่ะ
อืม
บ่พ่ออันของน้องแป้งเนี่ย
เออเพิ่นนั่นเอาน้องเพิ่นอยู่เรือนน้องเพิ่นไข้
เพิ่นไปแล่น อ๋อคือว่าบ่ได้ไปแล่นรถบ่มื้อนี้
อืม
แม่นเพราะว่าเพิ่นเบิ่งเนาะเบิ่งลูกสาวหล่าเรือน
อืม โอ้โดยโดย
สาวหล่าบ่สำบาย
อ่ะพี่น้องข่าวเลือกกันเลยเนาะ
เลย
พอดีว่าบาตบี้ก็โทรมาบอกเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยโทรบอกเพิ่นก่อนแล้ว ว่าอ่าที่มื้อที่เขาไปหาเด้อว่ะ
เลย
ก็พอดีว่าเครื่องเครื่องที่เพิ่นแชทจะบอกข่อยหั้นนะมันก็ที่เจ้าบอกว่ามีให้ข่อยซื้อเตาซื้อหยังมาหะจะบอกข่อยมีหยังไงก็มีเตา
มีเตา
แล้วก็
กระซ้ำ
กระซามมีด
มี
อืม
แม่นแต่เฮาก็สิได้แต่กระซามมาพี่น้อง
ได้แต่กระซ้ำบ่ตู้อืมนี่เนาะ
โดยได้แต่กระซามเพราะว่าอยู่เบิดเซโน เบิดเซโนบ่มีมีดกับเตาฮะเบิดตลาดเซโนบ่มีตัวเอ้ย
ก็เลยเอา
เตาหาเป็นเตาปากเซเนาะที่จะเว้าฮะ
แม่น
เป็นเตาปากเซมันก็สิอึดแน่พุ่นน่ะเพราะว่ามันนั่นเพไว้ได้ยินนะแม่ค้าเพิ่นเว้าหั้นนะ
อืม
อืม
เพราะว่าบ่าวตะบี้ให้แม่ไปถามให้แต่บัดนี้เพิ่นว่าเบิดเซโนหาบ่มี มีดก็บ่มีมีดก็มีดก็ไปหาเบิ่งเบิดมันบ่มีเพิ่นว่ามีดนี่มัน
เราต้องได้สั่งซื้อได้
โอ
อืม
้
ว่ามีดนี่ของไทยเด้
สั่งมาจากประเทศไทยเลย
แม่น
โอ
โอ้เพราะว่ามันก็ยากให้แหละพี่น้องเลย
้ มันอีกอย่างก็
ยากหลายอย่างหลายแนว
เส้นทางเข้ามาก็ไกลเนาะน้องตัวบีเนาะ
แม่นเฮาก็
อ่ามีแต่ว่า อ่า
เพื่อเฮามาฮอดหั้นนะเนาะตู้เพื่อเฮามาฮอดก็เพื่อเฮามื้อเช้านี่อะซ่าหาซ่าย้อนหยังอยู่บ่ไปเลาะตลาดนี่แหละเลาะตลาดเลาะเพื่อสิเบิดนั่นตลาดฮะ
แม่น ทั่วตลาด
แม่นทั่วตลาดก็
แต่บ่มี
ช่วยเราบาทนี่
อืมมีแต่ว่า
พอดีอันเลาะหามันมีแต่กระซ้ำกระซ้ำนี่ก็ไปเบิ่งก็หลายห้านได้เผื่อสิเห็นนี่ฮะ
สามใหญ่ปานนี้นะบ่
แม่นบ่ตบี้ให้
อืม
แม่หั้นแหละไปเลาะเบิ่งให้ไปกับแม่
โดยโดย
เพิ่นไปซื้อให้เพราะว่าวัตถุดิบก็ซื้อบ่ค่อยเป็นดอกเพราะว่าให้แม่พาไป
มีแต่ว่าเอาแบบนี้เนาะบัดนี้
ก็ โดยบัดนี้บ่ตุเมื่อทมิตว่าสิพาแม่สาวแป้งนี่ไปซื้อ
อืม
แต่ว่าบัดนี้เขาย้านมันยุ่งยากหั้นนะแบบว่า
มันคำทางเมืองเฮา
บ่แม่นได้ตู้
หรือว่าได้ได
แบบว่าทางอันนี้นี่บางเทื่อมันบ่มีเนาะบางเทื่อเราก็ต้องได้สั่งเอาหั้นนะ
โอ
แบบ
้
มีดมีหยังแหน่ที่เจ้าต้องการนี่นะหนึ่งหลักๆเลยนี่มีดเตาแล้วก็หยังอีกแนวอบบ่
แม่น
แนวอบนี่ เจ้าสิเอาหยังเอาเอาเป็นกระพุ้ยบ่คือว่า
อยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเป็นท่อแหละ
คือว่าเป็นเอง เป็นท่อ
ท่อปูนเลย อื
อืมท่อที่แบบว่าขออนุญาตได้พี่น้องแบบว่าเพิ่นเฮ็ดนั่น
ม ของช่วม
ห้องส้วม บ่
แม่น
อืม แต่ก็ได้คือกัน
อ๋อ โดย
เนาะมาเฮ็ดแบบนั้นก็ได้
แบบ มันใช้ได้หลาย
อ
ก็ประหยัดื
ม
โอ
เจ้าอยาก
ถ่า
้
ได้ประมาณจักอันล่ะบัดนี้
นแหน่ ก็ประมาณสองท่อ
สองท่อ
อ๋อมันมันสิบ่แตกบ่
อืมบ่เห็นเขาเจ้าใช้ก็ทนอยู่ใด
อ๋อแบบว่ามันถูกพื้นถูกไผมันสิบ่แตกบ่
อืม
ก็บ่เพิ่นว่าตัวนี้ใช้แบบประหยัดดีใช้ได้เฮิงอยู่
อ๋อ โดยโดย ก็คืออันเตาบริษัทเตาเตามันจะได้จักอันเตา
ประมาณสี่ห้าหน่วยเนี่ย
อืม
สี่ห้าหน่วย
โดย
คือเตาโตเอาไว้ในพื้นท่อหัน
สิหัน
แม่น
อบนั่นเนาะ
แล้วก็อีหยังอีกบัดนี้ยังที่เจ้าอยากได้หั้นนะมีหยังแหน่
ก็จำพวกเครื่องใช้หั้นแหละเครื่องอันเอือบอิหยังหั้นแหละแล้วก็ถ่าน
อืม
อืมถ่านพร้อมถ่านถ่านนี่ก็ประมาณจักสอบจักกะไว้ว่า
ประมาณ สิบสองสอบนี่แหละ
เสียวสอบ
ซาวสอบ
หน่วย 20สอบ
อืมถือว่าบ่เปลืองบ่ถ่านนี่เบิดมื้อหนึ่งนี่กะว่าสิเบิดจักสอบมื้อหนึ่งกะได้บ่ที่เฮ็ดมานี่
ก็เจ็ดสิบโลนี่ก็ประมาณสี่สอบ
โอ
จะเข้าห้าสอบแหละ
้ เจ็ดสิบโลต่อสี่สอบห้าสอบ
แม่น
อืมโดยแล้วก็
ธรรมดาเนาะกับบ่เปลืองปานใด
แม่น
คำถ่านแตกก็ถ่านบ่งามก็มันก็เปลืองไปอีก
ต้องทานงามเนาะ
อืม
แม่น
ทานคักเนาะพี่น้อง
อ่ะมีแต่ว่าน้องสิบอกแนวนี้บัดนี้ มีแต่ว่าน้องสิมอบเงินให้เอื้อย ให้เอื้อยไปซื้อเอง
โดย
แล้วก็ว่าได้ก็เอื้อยจากได้หยังก็ไปซื้อเอาหั้นนะ
โดย
ก็คันว่ามันบ่พอคือว่ามันหยังก็ให้แชตหาน้องได้ตลอด
โดย
เดี๋ยวน้องก็สิคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นให้
โดย
เพราะว่าก็เป็นคนเดียวกันเนาะที่กับอ้ายอันที่เพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้น้องแป้งหั้นแหละ
น้องแป้ง
โดย
คนเดียวกันเพิ่นเพิ่นก็คำว่าคะแนนมันบ่พอหยังขาดเหลือหยังก็บอกง่ายได้ตลอดเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นก็ยินดีสิเป็นอ่า
สะพาน
สิช่วยทุกอย่าง support ทุกอย่างจนกว่า
อืม
จนกว่าจุเจ้าสิมีชีวิตที่ดีขึ้นหั้นแหละ
โดย
เพิ่นบอกฮะ
คือคือเว้นวรรคโดนแต่ไม่ชื่อ
ยังตู้บัดนี่อ่ะเฮาก็สิมอบเงินให้เอื้อยเพิ่นเลยเนาะก็
อืม ไปจัดการเองเนาะ
แม่น
ปาโท
ยังบาด
คือมันหลายแท้นี่
หลายยังอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องอ่ะ
ยังไงตุ
หึ
เดี๋ยวจะเสร็จอะไรนี่
มึงเห็นอะไรอันนี้
เดี๋ยวได้กันนับ
เออนับเบิ่งเอานับ
หนึ่งอ่ะให้เพิ่นนับเองเนาะว่าจะมาสุก
ให้เพิ่นนับเองบ่ได้หั่น
เออเออเพิ่นนับเออเออ
อ่ะว่า
ให้เพิ่นบ่ลด
เออ
ครบบ่อ่ะนับเบิ่งดูว่าเท่าไรนี่ นับเป็นอยู่บ่น้อยนับบ่เป็นพดไปค้าขายพดเอาตัวอะไรเนาะตู้
ได้ได้เนาะเป็นเป็นเพิ่นเฮ็ดมีแนวนี้ต้องได้
อย่าสั่นเด้อมืออย่าสั่นเด้อปอลูกก็ได้โทรศัพท์แม่ก็ได้เงินอีกอันนี้เนาะ
สามล้านเจ็ดแสน
สามล้านเจ็ดแสน
ทำด้านเจ็ดแสน
โดย
อื
อืมโดย
ม
เพราะว่าเฮามันเหลือจากซื้อโทรศัพท์ซื้ออันกระซ้ำนี่ไง
โดย
คันว่าเจ้ากล้าว่าพ่อจะบอกเอาไปซื้ออันเครื่องใส่อีกนี่
ก็
พอได้อยู่เนาะ
ไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งก่อนแหล้ว
อืม
อื
อ๋อเพราะว่าเฮาซื้อกระซ้ำนี่ก็ใบหนึ่งราคาส่งเลยเฮาซื้ออยู่เซโนครับเพราะมันเป็นห้านส่งเลยเฮาซื้อกับใบหนึ่งหาดสองแสนสองแสนเศร้าบอกว่าหกใบนี่มันตกอยู่ล้านหาสองแสนเศร้าสองแสนสี่นี่แหละ
ม
ตกนึตกอยู่นี่ล้านหา
แต่ว่าเครื่อง เครื่องของของมือนี่มันแพงเลย
แมน
อืม
มีแต่กระซ่ามันซื้อยังล้านหา เพราะว่ามันเป็นเลดบอกคนเลยควรโยม
โยม
โยม
โยมเนาะ
โยมแบบได้โยมแบบแบบนี้เลยติ
หึ โดยนี่พี่น้อง
เออแบบคางนี่บ่
โดย
อืมเอาก็มีแต่ว่าให้ไปซื้อเบิ้งเนาะเออ
นี่แหละ
โดย
กระซ้ำนี่กะ
แม่เนาะ
โดย
ถือว่าใหญ่สุดได้นี่เฮ้ย
โดย
ซ้ำ
ใบ
อืม
นี่เราว่าเอื้อยบอกนะ
ใบ แม่นใบน้อยกว่านี้ก็ยังแสนปลาย
โอ
แสนเจ็ดแสน้แปดพู้น
ว่ามันแพงเนาะแต่บากะยังหลายอย่างอยู่ที่ขาดหั้นเนาะก็ยังเป็นพวกมีดแล้วก็เคียงอีกเนาะ
แม่น โดย แม่น
อืมกะนี่แต่ว่าสิให้เอื้อยเพิ่นไปซื้อเองพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันยากหลายอย่างหลายแนวหนึ่งนี่เฮาก็คือว่าเฮาแหละย่านไปซื้อก็สมมุติไปซื้อเอื้อยไปซื้อใช่ซะ
ก็
สั่งเอาบ่เกินอะไร
สั่งเอา
อ๋อแบบเป็นอันพวกประเภทเคียงแล้วก็อัน
เชียงเนี่ยไปซื้อแถวตามตลาดก็ได้
ถ้าบ่พอก็ยังยังน้อยแหละเนาะ
อ๋อ
โดย
อ่านี่ก็พอได้อยู่ดอกเนาะ
โดย
ดีกว่าบ่มีหยังจะดีเลยเนาะ
แม่น
แม่เนาะก็ได้ซำนี้ก็ดีใจนะแม่เนาะ
แม่น
อ่าที่มีผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเฮาเนาะ
โดย
อ่าเห็นในความขยันขันแข็งของเฮา เฮาก็ดีใจนำคือกัน
เพิ่นก็ แม่นเพิ่นเห็นคลิปอ่าจากช่องบอตบี้ก็อีต้น
โดย
สงสารน้องแป้งเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนขยันกับแม่
โดย
เพิ่นก็เลยว่าอยากช่วยเหลือ อยากให้ทุนไปเฮ็ดไปค้าขายเองหั้นนะ
โดย
เพิ่นว่ามันอาจจะมีรายได้ดีกว่า
แม่น
คันว่า สมมุติอันเจ้าเฮ็ดนี่เฮ็ดสองคนกับลูกบ่
โดย
อืม
เฮ็ดก็ให้ลูกให้หลานซอยนำแหน่หั้นแหละ
ถ้าเฮ็ดสองคนก็ยังบ่ไหวเนาะ
เฮ็ดหลาย โดย
มันก็สิช้าแหละ
เจ้ากะว่าจะสิเฮ็ดเริ่มต้นนี่จักโล
ก็ประมาณ20โลก่อนนี่แหละ
อืม20โล30โล
โดย
อ๋อโดย
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกเพราะว่าอ่าทางน้องเพิ่นก็เฮ็ดคือกันเนาะเพิ่นก็ต้องแนะนำได้อยู่ดอกก็แต่เพียง
โดย
แม่น
แต่ว่าอ่าน้องแป้งกับแม่นมีทุนมีฮอนเฮ็ดเนาะแต่ว่าครอบครัวก็ยังสมบูรณ์แบบแม่นบ่แม่
โดย
ยังอยู่เบิดครอบครัวสมบูรณ์แบบเนาะเพียงแต่ว่าเราขาดทุน
โดย โดย
การที่จะสร้างทำมาหากินนี่ซื่อเนาะ
แม่น
คือว่า
อืม
เรื่องโทรศัพท์หาบาวตบี้ลืมบอกในคลิปนั้นนะพี่น้องก็สิมาบอกคลิปนี้ เรื่องโทรศัพท์หาเพิ่นบอกว่า
โดย
เพิ่นบ่อัน เพิ่นซื้อให้นี่เพิ่นบ่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนหยัง
แม่น
เพิ่นให้ด้วยความเต็มใจจะให้อ่าน้องแป้งได้ใช้คือคนอื่น แต่ว่าให้ใช้ใช้ให้ถูกได้เพิ่นให้ไปใช้แบบมันทางที่ว่าง่ายก็ใช้ให้เป็นประโยชน์หั้นแหละของที่มีค่าเราก็ต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์เนาะแต่ว่าเฮาค้าขายแม่นบ่เฮาสมมุติเฮามีลูกค้าบัดนี้เฮามีลูกค้าคันเฮาบ่มีโทรศัพท์เฮาก็ต้องสิอั่นยาก
โดย โดย
สมมุติลูกค้าเฮาอยู่ต่างแขวงแม่นบ่เอ่ย
โดย
อยู่ต่างแขวงเพิ่นโทรมาหาเฮามันก็ง่ายเฮามีโทรศัพท์เฮามีเบอร์หั้นนะมีแต่ว่านั่นแหละก็อยากบอกส่ำนี้เพิ่นก็บ่ได้หวังหยังดอกก็อยากให้เอื้อยขอบใจเพิ่น
โดยน้องก็ขอขอบขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้อั่นความเมตตา ลูกหลานแล้วก็ให้ความเมตตาน้องแป้งก็ขอให้เพิ่นอยู่มั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค้าขายเมียก็การงานเพิ่นก็ขอให้รุ่งเรือง
เพิ่นแล้วบ่
แล้วก็อยากขอบใจบาวตุบี้สาวกึมส่องสาวลาย
โดย
แล้วก็อันสาวอีกคนหนึ่งนะ
ชาวบางบ่
สว่าง
สว่าง
ชาวบาง
สว่าง แล้วก็ส่องมันตู้ซิดแน่
ต่อตู้ค้ำมัน
ตู้คำบ่แม่นตู้ซิด
ตุกคำ
โดย
อื้อหือ
ทุกคำตุชิดเนาะมานำกันทีมงานเดียวกันเบิด
โดยมานำกันทีมงานเฮา
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงมาสุขผู้สุขคน
อืมเอา โดย
โดย
ร่ำรวยค้าขายหยังก็ขอให้ร่ำรวยหั้นแหละ
สาธุ
สาธุ
โดยสา ธุเอาก็คือกันคือกันเนาะ
คือกันคือกันเด้อ
โดย
โดย
เจ้าก็เฮ็ดธุรกิจนี่ก็ให้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า
โดย
แม่น
ต่อยอดเนาะ
ต่อยอดจากทุนน้อยๆที่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเฮา
โดย
เฮาต่อให้มันหลายกว่านี้ตั้งใจคือเก่าที่ผ่านมาเนาะ
โดย
ปลูกกองไม้เนาะปลูกกองไม้
โดย
ปลูก
แม่น
นี่แหละ
ต้นไม้ให้มันใหญ่
โดย
อืม
ทำบินเฮาก็ปลูกทำบินเฮาก็มันสิน้อยๆแล้วต้นไม้เฮาก็คอยรดคอยพัด
แม่น ใส่ปุ๋ยไปนำบ่อืม
แม่นมันก็สิ จากใหญ่น้อยๆก็เป็นใหญ่ๆ
ดีใจอยู่บ่แม่ ดีใจอยู่บ่เออน้องแป้งได้ซะ
ดีใจ แต่ว่า ดีใจ
เออเคยเคยคิดอยู่บ่ว่าสิมีผู้มาซอยให้เฮาเฮ็ดทุนเฮ็ดหยังจังซี่เคยคิดเคยมีอยู่บ่เคยคิดอยู่บ่
บ่
บ่เคยเนาะ
แม่น
คือว่าตั้งแต่มาถ่ายนี่ยังบ่มีอั่นคนมามอบหยังให้เลยบ่
อืม
อ๋อ
อืม
นี่ครั้งแรกเนาะ
โดย
แม่นๆครั้งแรกเราก็ยังบ่เคย
เคยเคยได้เงินหลายแบบนี้อยู่บ่
บ่
บ่เคยเนาะ
อืมแบบว่าได้จับเงินก้อนแบบนี้หั้นนะ
บ่บ่เคย
บ่เคย
โดย
มีแต่เฮ็ดแล้วก็ซื้ออาหารเป็ดแป้งนัวกินแต่ละมื้อเนาะ
อืม
โดย
แม่นแม่น
หาก็หาแต่ละมื้อก็พอได้ซื้อแต่ข้าวน้ำ
แม่น
จุนเจือครอบครัวแล้วเนาะ
ซื้อนมซื้อขนมให้ลูกแม่น
อืมนานี่บ่ได้เฮ็ดบ่นานี่
บ่บ่ได้เฮ็ด
โอ้บ่มีนาเนาะ
โดย
เพิ่นช่วยมานี่ก็เบิดหมื่นกว่าบาทพู้นใดนี่
บ่ได้เฮ็ด
โดย
ทั้งโทรศัพท์โทรศัพท์แล้วก็นี่แหละ แต่ว่าทำอิฐก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องบ่ตบี้ก็ว่าสิพาเพิ่นไปซื้ออยู่ แต่ก็มันยุ่งยากเนาะเอื้อย เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องอั่นได้สั่งเอาหั้นนะ
อืม
มันก็ต้องอั่นยากบ่นี้แหละพี่น้อง ก็เลยว่าสิเอาทุนให้เอื้อยเพิ่น
ไปชื่อเองเนาะ
ไปซื้อเองไปสั่งเองอยากได้อันใดแบบว่าบางเทื่อเราซื้อมาให้นี่มันสิบ่ถูกใจหั้นนะ
โดย โดย
ก็ต้องให้เอื้อยเพิ่นไปซื้อเองพี่น้องเอ้ย
อืมได้ได้คือกันเพิ่นไปชื่อเองก็ได้อีกอย่างมันก็ไกลเนาะ
อืม โดย
กับทีมงานเฮาก็อ่าอยู่พุ่นทีมงานเฮาก็มีเวียกเฮ็ดคือกัน
แม่นเพราะว่าช่วงนี้ ก็บ่าวตบี้สิบ่ได้มาหลิ้นมาเยี่ยมยามน้องเพิ่นนี่ก็ยากหลายอย่างหลายแนวเพราะว่า
แม่น
ทางตู้ซิดเราก็เพิ่นนั่นมีโครงการสร้างบ้าน
อืม
สร้างบ้านสร้างเรือนให้ผู้ใดสาวบัว
สะบัวเนาะสะบัวพุ่นแหละ
แล้วก็น้องนุ่นเพิ่น
อ่าทีนี้เฮาก็
เราก็เลยว่าบ่ค่อยมีเวลาเนาะตู้
มีโอกาส อืมมีเพิ่นให้มาผ่านมาเนาะให้เราเป็นสะพานบุญเราก็ลงมา
แม่น
แต่ถ้าอยู่ใกล้ก็สิมาให้กำลังใจดุๆเนาะแล้วก็สิมาเบิ่งผลงานนั่นแหละ
โดย
โดย
อ่าก็ยังสิได้มาอีกอยู่เนาะมาเบิ่งผลงาน
แม่นเราก็ยังสิมาหลิ้นนำเพิ่นอีกเรื่อยๆอยู่คันว่าเพิ่นมีหยังขาด
อืมมาเบิ่ง การค้าขายเจ้า
เพิ่นมีหยังขาดคือว่า ขาดหยังก็บอกบ่าวตบี้ได้ตลอด
โดย
เดี๋ยวบ่าวตบี้ก็สิคอยอยู่เคียงข้าง คอย support ซึ่งกันและกันหั้นแหละเนาะเราก็สิคอยเป็นกำลังใจให้กันหั้นแหละว่าง่ายๆก็ตัวเอง
แม่น โดยว่า ทีมงานเฮาบ่ทีมอยู่แล้วเนาะ
อืม แม่นเราก็สิไปปันสุข
ทุกที่ทุกแห่ง
ให้ทุกคนที่เพิ่นขาดความ
โดย
ความยังเพิ่นเดินตุ
อ่าความอบอุ่นความลำบากความ
แม่น
ทุกข์ยากลำบากนี่แหละ
โดย
โดยเขาก็จะไหนกลับเลยบ่
ยัง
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 ยังบ่จบคลิป
ยังอีก
เอาเนาะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิประมาณนี้เนาะก็มอบทุนมอบฮอนให้แม่เพิ่นให้เพิ่นไปซื้อเองเนาะเพราะว่ามันก็
โดย
เลยเลย
สิง่ายกว่าคือไปซื้อนี่ก็เสียได้ไปซื้อมีรถอยู่บ่
สั่งเลยตุ
มีอยู่
อืมเออแม่นแล้วเนาะเพิ่นสั่งแล้วก็
อืมสั่งแล้วก็มี
โต
นายกไปสั่งให้
ประเภทเชียงจังก็
ได้ได้แม่นเพราะว่า
ไปซื้อเอา
น้องเพิ่นบ่
ซื้ออยู่จักไปซื้อเอาเนาะ
น้องเนาะนี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดตัวนี้อยู่แล้วตุ
โดย
เพิ่นก็ต้องถามน้องเอา
คือว่า จะถามอีกเรื่องหนึ่งผู้ใหญ่เพิ่นให้ถาม คืออัน แม่น้องแป้งนี่ก็มีรถอยู่บ่
มีมันห่างเลย
ตัวจักห้าง
อืม
อืม
รถจักร
อืม
มีคันเดียว
คันเดียว
โอ
อื้
เพราะว่า
ม
เวลาไว้อันยามมันลำบากเวลาไปซื้ออันของอะไรไปลงตลาดตลาด
อืม
เออแต่มันก็พอใช้ได้อยู่แล้วว่า
ได้อยู่
อืมโดย
เบิดบ่
เวลาบาท
มือใหม่จะมาให้กำลังใจเพิ่นเนาะ
แม่นมื้อหน้ามีแต่ว่ามื้อหน้าให้เอื้อยซื้อมาครบทุกอย่างเลยน้องยังสิมาหลินน้ำได้บัดเทื่อหน้า
อืม
กะพูดแหละ
มีเวลา
อ่ามาเบิ่งผลงาน
มื้อที่ แม่น
อืม
มื้อใดที่เอื้อย แบบว่าซื้ออุปกรณ์มาครบพร้อมสิลงมือเฮ็ดพู้นแหละ
โดย
ก็โทรบอกน้องแน่น้องสิ มาหลินน้ำหั้นนะ
โดย
อืมเสร็จเราก็จะได้ขอตัวกลับเนาะ
โดย พอได้มาเป็นกำลังใจให้เพิ่น
เด้อเด้ออ่ะสบายดีเด้อเนาะสบายดีน้องแป้งสู้ๆก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาอ่าทางสวรรค์เฮาพี่แหละสวรรค์เขตเนาะหนุ่มสวรรค์เขตก็มาเอากระหมอกกระมังมาให้ทางน้องแป้งอ่าแล้วก็เอาเงินเอาโทรศัพท์โทรศัพท์เนาะอ่ามาให้เพิ่น
โดย ดีเด้อ
อ่าก็มาตั้งแต่พุ่นแหละมาแต่เฮือนสาวบัวพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เส้นทางขึ้นท่าแขกเวียงจันทน์ลงมาใต้เนาะอ่าตอนนี้ก็เฮาก็ลงมาใต้ลงมาฮอดอ่าสวรรค์เขตพี่แหละพี่น้องเอ้ย
ยังบะ
เฮากะในมอบมีหยังให้เรียบร้อยเนาะน้องทบี้เนาะ
แม่น
ก็คือใช้ขอตัวกลับเพราะว่ากลัวสิฮอดบ้านเฮากะยันค่ำเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่ามันก็ไกลเติบอ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่
คุณ โดย
อ่าให้ทางทีมงานเฮาเป็นสะพานบุญให้น้องทบี้เนาะ
แม่น
อ่าก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงอ่าความเจ็บความไข้
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
แม่นอย่าให้มีอ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่ลืมอีกเลยตู้บ่ลืมว่าให้ลืมกดไลค์กดแชร์กด
บ่ลืม
Subscribe ให้ในเด้อเนาะทางทีมงานปันสุข
โดย
จะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับคลิปนี้เฮาก็คือสิได้ขอตัวลากล่าวคำว่าสบายดี
ก็ว่าสบายดี
ตู้ชิดนั่นพุ่นพี่น้องขึ้นรถแล้วพุ่น
ยัง
เออ
ยังบ่ขึ้นอีกแล้วบอกว่า
เพิ่นอยากนอน